ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนบ้างนะฮะก็ 3 ตัวด้วยกันมีซิโนแวคมีจุลาคอฟ19แล้วก็มีไบยาตรงนี้เรื่องของซิโนแวคเนี่ยคุณหมอโอภาสเนี่ยนะครับก็เป็นคุณหมออยู่ที่ศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกอยู่โรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์นะครับสภากาชาดไทยเขาโพสต์ Facebook ไว้อย่างนี้ว่าเวลาจะดูคนฉีดวัคซีนเนี่ยคุณอย่าไปดูจำนวนเข็มแรกนะคุณต้องดูจำนวนที่เข็ม 2อย่าไปดีใจกับเข็มแรกเพราะว่าการตามเก็บเข็มที่2เนี่ยในกลุ่มผู้สูงอายุก็ดีกลุ่มโรคเสี่ยงก็ดีหรือคนที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องได้รับการครอบคลุมเข็มที่2ในพื้นที่ที่เสี่ยงสูงอย่างเช่นกทมอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่ได้รับซิโนแวคไปแล้ว2เข็มเนี่ยซึ่งรับมาเนี่ยภูมิมันก็จะตกลงเรื่อยๆจำเป็นจะต้องได้รับบูสเตอร์เข็ม3ไม่งั้นเนี่ยจะมีภาวะเสี่ยงปอดติดเชื้อนะครับเรื่องที่2เนี่ยนะครับเราจะไปดูที่จุฬาคอฟ19นะฮะเขาบอกว่าวัคซีนชนิดนี้จะเหมือนกับวัคซีนชนิด mRNA และคาดว่าจะใช้ได้จริงเนี่ยประมาณสักเดือนเมษาปี 2565 ก็คือปีหน้านั่นแหละเขาบอกเจ้าจุฬาคอฟ19เนี่ยสามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสได้นานถึง3เดือนนะครับและเก็บที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสเนี่ยได้ 2 สัปดาห์คุณและที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยมันยังผลิตได้เร็วนะรวมถึงสามารถปรับแต่งพันธุกรรมเนี่ยเชื้อที่กลายพันธุ์ได้ถ้าสมมตินะวันหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันกลายพันธุ์ไปอีกแบบหนึ่งจุฬาคอฟ19เนี่ยมันก็สามารถปรับแต่งตามที่มันกลายพันธุ์ไปได้ด้วยนะเขาบอกว่าจากผลการทดลองในกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิชนิดแอนติบอดีเนี่ยได้เท่ากับวัคซีนชนิด mRNA สามารถยับยั้งการจับโปรตีนกลุ่มน้ำได้ถึง 94% เท่ากับไฟเซอร์เลยเขาบอกประมาณนี้นะฮะและไม่มีผลข้างเคียงรุนแรงนะมีเพียงไข้ต่ำอ่อนเพลียหนาวสั่นบ้างนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีน2เข็มขึ้นไปเนี่ยอาการดีขึ้นภายใน 1-2 วันอีกตัวหนึ่งคุณก็น่าจับตามองนะครับเป็นของบริษัทไบยาไฟโตฟาร์มเรียกว่าไบยาฟาร์มมิ่งซึ่งเป็นเทคโนโลยีผลิตโมเลกุลโปรตีนได้อย่างง่ายและรวดเร็วต้นทุนต่ำกว่าชนิดอื่นเขาบอกการวิจัยเนี่ยเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คาดว่าเราจะได้ใช้กันประมาณสักเดือนเมษาหรือต้นกันยาปีหน้านี้แต่ก่อนจะเริ่มใช้เนี่ยเขาจะต้องทดลองกับมนุษย์ก่อนทดลองกับอาสาสมัครเนี่ยนะครับในระยะที่1หากทดสอบผ่านเนี่ยนะครับทุกระยะปลอดภัยเนี่ยคาดว่าจะเริ่มผลิตเนี่ยให้ใช้ได้เนี่ยก็ประมาณสักกลางปีหน้าหรือไตรมาสที่3ของปีหน้านะครับประมาณนี้ครับก็2ตัวหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะก้าวไปถึงเนี่ย2ตัวนั้นกรุณาหน่อยนะครับหาวัคซีนดีๆมาฉีดปีนี้ก่อนเพราะมันเหลืออีกตั้งหลายเดือนไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกามันคงไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นหาที่มันดีและเพียงพอมาดีกว่าครับขอบคุณครับ